ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย เอิมฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะ ฉันว่าเธอไม่รู้จักละสิ งั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ย รสชาติดีสุดๆเลย เออ แต่เธอรีบหน่อยได้ไหม หมดแล้ว ฉันเสร็จแล้วล่ะ เธอไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ย โทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะ อ่ะฉันไม่เหมือนเธอนะ ฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอก ฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตาย มันกรอบมาก พูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆ ขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดนี้ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉัน ฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อืมอร่อยจังเลย ฉันนี่โชคดีสุดๆ นี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆ ตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอน เอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆ เปิดเครื่องเลยแมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผล เดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียน เธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยม เรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะ มากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลย คุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะ ฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียนก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าวฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ยมีหมากฝรั่งเยอะมากเลยเป็นกำแพงหวานๆเลยอะ เธอจัดการได้แน่นอนแต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษทีฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลยมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยฉันพูดไม่ออกเลยไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ยฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ อืมนี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วยงั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกันสงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะมันไม่ได้ผลงั้นฉันจะทำอะไรสักอย่างฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิอย่างนี้ค่อยใช่น้อยแผนของฉันได้ผลแล้วเป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะ โทษทีนะวิเวียนแต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมากเธอรีบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการมันอร่อยสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฉันต้องการอื่นควงสักหน่อย ดูสิวิเวียนเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะ งั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะเอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออก เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลยคิ้วของฉันก็ด้วยนี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฉันทำได้แล้วฉันได้คิ้วกลับมาแล้ว ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะ เมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งและฉันก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิอย่ามาดราม่านะวิเวียนทุกอย่างเป็นการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหม หยุดนะปีเตอร์พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอาหลบแล้ววิเวียน เธอพูดถูกแมรี่ มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันติด เธอดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ ว้าวคุกกี้กับนม แต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ ฉันได้จานใหญ่กว่าอีก เจ๋ง ฉันมีความสุขจัง ฉันรักคุกกี้กับนม งั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิ รีบเปิดฝาเร็วเข้า มันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย แล้วก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วย ฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่ แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนม ฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะ โอ้ใช่ เยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังสักนิด ฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้ง โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะ บางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะ ฉันไม่คิดงั้นน่ะ บางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลย ปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมา เธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วย ว้าวอร่อยจัง เยี่ยม ปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลย ขอบคุณที่ชม วิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า มันมีครีมเยอะมากเลย ดีจัง และฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ อ๋อฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วละมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะวิเวียน ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน ว้าวเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทำได้ดีมาก งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน อืมมันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อืม อร่อยจังเลย ขอเราบ้างสิ อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายละ ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกัน วิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย แล้วหลานๆของย่าต้องการอะไรล่ะ เฟรนช์ฟรายฮะ เยี่ยมเลยย่าจะทำมันฝรั่งที่อร่อยที่สุดให้กินเลยล่ะ ก่อนอื่นเราต้องเทน้ำมันลงในกระทะ และตอนนี้ก็หั่นมันฝรั่งกันเลย ย่าคะมันไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยสักนิดอะแต่ก็ดี รอบนี้จะได้ชนะ ฉันจะปอกมันฝรั่งกัน เอาละโอ้อะไรกันเนี่ยทำไมมันถึงไม่ดีเลยอะเราต้องการเครื่องปอกแบบพิเศษแล้วล่ะ Yes! ใช่แล้วตอนนี้ต้องได้ผล ใช่แล้วนี่ต่างหากวิธีหั่นมันฝรั่งที่แท้จริงหนึ่งสองและก็เรียบร้อย และไม่มีใครทอดในกระทะแบบนั้นนะเราต้องทอดในหม้อทอดกรอบแบบนี้เราใส่มันฝรั่งลงไปแล้วก็ทอดในน้ำมันเลย แบบนี้แหละแล้วก็รอจนกลายเป็นสีเหลืองทองนะเยี่ยมอ๋อแล้วมันฝรั่งของหนูหายไปไหนอะฉันปอกมันหมดเลยเหรอทำได้ยังไงเนี่ยไม่ต้องกังวลนะหลานรักแต่มันฝรั่งไม่มีซอสมะเขือเทศได้ยังไงล่ะซอสมะเขือเทศไม่เหมาะกับฉันฉันคือเชฟและเชฟที่เก่งที่สุดก็ปรุงซอสมะเขือเทศด้วยตัวเองล่ะนี่คือผลงานชิ้นเอกของฉันเลยเฟรนช์ฟรายที่สมบูรณ์แบบใครๆก็ทอดมันฝรั่งกันหมดแล้วอะแต่ฉันมีแค่เปลือกทำยังไงดีนะอ๋อฉันรู้แล้วทำไมต้องนั่งเซ็งล่ะในเมื่อฉันสามารถสั่ง เดลิเวอรี่ ได้นะแต่ก็นี่ไงเฟรนช์ฟรายของฉัน
Oh.
มันฝรั่งโฮมเมดเสร็จแล้วเหรอเฟรนช์ฟรายจากเชฟโอ้โหของอร่อยเยอะมากเลยยกเว้นอันนี้อืมแต่มันฝรั่งอันนี้ดูน่าอร่อยจังเลยมาลองกันโอ้ยเผ็ดจังเลยฉันไม่ชอบกินเผ็ดอะแล้วจานนี้คืออะไรเนี่ยโอ้อร่อยจังเลยฉันชอบเฟรนช์ฟรายอันนี้แหละเย้ฉันชนะเป็นไงล่ะเอาล่ะแล้วครั้งนี้ทำอะไรดีนะฉันอยากกินไข่ดาวง่ายมากทุกจานต้องปรุงด้วยความรักนะดังนั้นไข่ดาวของย่าจะเป็นรูปหัวใจล่ะเราต้องทอดไส้กรอกก่อนและจากนั้นก็ตอกไข่ลงไปแบบนี้เลยออกมาวิเศษมาก ยิ่งไฟแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งสุกเร็วเท่านั้นใช่ไหม งั้นก็เปิดไฟแรงสูงสุดเลย และตอนนี้ก็ตอกไข่ โอ้มีเปลือกตกลงไปด้วยอ่ะ คงไม่มีใครสังเกตเห็นหรอกมั้งแบบนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โอ้ไม่อะเรายังเห็นเปลือกไข่อยู่ดีเลยฉันต้องคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ งั้นก็ผสมมันเลยแล้วกัน โอ้หลานละเห็นได้ชัดว่ามันไม่ปกตินะ จากนั้นก็เติมนมลงไป ตอนนี้ต้องไม่มีใครเห็นแน่นอน ดูและเรียนรู้นะนี่คือวิธีที่เชฟตัวจริงทำอาหารนะ เราไม่ต้องการกระทะเราต้องใช้เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็สับหัวหอมแล้วก็กระเทียมด้วย จากนั้นตามด้วยอะโวคาโด ฉันจะผสมมันทั้งหมดให้เข้ากัน เยี่ยมมากและตอนนี้ฉันใช้เครื่องปั่น มันออกมาดูดีมากเลย จากนั้นก็มาทาที่ขนมปังปิ้งกันเลย แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ได้เวลาของไข่แล้วลูกเดียวก็พอแล้วล่ะ ฉันตอกใส่ชาม และจากชามเทลงในหม้อที่มีน้ำเดือด นั่นคือวิธีที่ฉันได้ไข่วิเศษมาล่ะ ตอนนี้ก็จัดลงจานให้สวยงาม วิเศษมากส่วนสุดท้าย แบบนี้ล่ะ ตัดลงไปเลย ว้าวมันออกมาเจ๋งมากเลย ฉันก็ต้องจัดจานเหมือนกันนั้นเนี่ย ซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดจะช่วยได้ หลานรักแน่ใจเหรอ พร้อมแล้ว เอาล่ะมาดูกันเลย มันดูไม่น่ากินเลยโอ้หัวใจ คุณย่าไข่ดาวใบนี้มันของคุณย่าแน่นอนไม่ต้องใช้ส้อมแล้ว ฉันอยากจัดการด้วยมือของฉันเลย อืมอร่อยจัง แล้วจานนี้คืออะไรอ่ะมันดูน่าสนใจดีนะ แล้วรสชาติล่ะ โอ้ใช่มีอะไรแปลกๆอ่ะ แน่นอนของคุณย่าชนะ โอ้หลานเหรอย่าดีใจจังเลย ครั้งนี้เราจะทำอะไรกันนะ พิซซ่า พิซซ่างั้นเหรอมันค่อนข้างซับซ้อนนะเราต้องทำยังไงล่ะ อาจต้องนวดแป้งก่อนหรือเปล่า มันได้ผล หรือไม่อะเฮ้ยทำไมมันเหนียวจังเลยอะ โอ้ย่ามีไอเดียแล้ว เอาแป้งของย่าไปสิหลานรัก ขอบคุณค่ะคุณย่าแต่ของคุณย่าล่ะ จริงด้วย แต่ไม่เป็นไรย่าจะนวดแป้งใหม่ก็ได้ สิ่งที่เราต้องการก็คือผสมส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่าง จากนั้นก็เทแป้งที่เสร็จแล้วลงในกระทะร้อนๆ และมันจะกลายเป็นฐานพิซซ่าที่ยอดเยี่ยมเลย จากนั้นก็เทซอสมะเขือเทศ แล้วก็เพิ่มผักลงไปเพื่อสุขภาพด้วยนะ ชีสนิดหน่อยด้วยล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอแล้วล่ะ ใครเขาทำพิซซ่ากันแบบนั้นกันเนี่ย เราต้องใช้แป้งข้าวโพดชนิดพิเศษสำหรับพื้นฐานนะ มืออาชีพอย่างฉันเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แบบนี้แหละนวดแป้งเลย และจากนั้นก็สร้างฐานกัน เพื่อจะทำมันเราต้องทอดแป้งเดียวกันด้วยนะ แบบนี้แหละ โอ้โหฉันอยากทำมันเหมือนกันน่ะ แล้วเข้าบินเลย โอ้ย หล่นแล้ว ช่างเถอะล้มหมดเลยอะเราจะแก้ไขยังไงดีเนี่ย ฉันรู้แล้ว ต้องซ่อนมันไว้ดีกว่า เอาล่ะ ที่สอนมะเขือเทศเล็กน้อย มะกอก แล้วก็พริก ไส้กรอกด้วย และตอนนี้ก็พับมันไว้ แต่แน่นอนกดมันลงไปเลย ฝันร้ายชัดๆเลย ฉันหวังว่าฉันไม่ได้เห็นมันนะ มาใส่ผักกันดีกว่า ซอสมะเขือเทศ เปปเปอโรนี่ และก็ชีสกำลังดีเลยล่ะ ตอนนี้ฉันใส่พิซซ่าเข้าไปในเตาอบแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันอบ มันจะออกมาอร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย เตาอบงั้นเหรอ ไม่ แค่เครื่องเป็นขนมปังก็พอแล้วล่ะ ฉันต้องยัดมันเข้าไป อืม ใช่ ไม่เหมือนอย่างที่ฉันคิดเลยอะส่วนฉันทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก แต่ก็นะมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ยังไงล่ะ นี่พิซซ่าของฉัน นี่ของเยอะ และผลงานชิ้นเอกของฉัน เอาล่ะ มาลองกันเลย ดูเหมือนมีคนต้องการวางยาพิษของฉันนั้นเนี่ย นี่มันแย่มากเลย แต่อันนี้ดูน่ากินจัง งั้นก็มาลองกัน ใช่ รสชาติค่อนข้างดีเลย โอ้ว้าวพิซซ่าสุดสมบูรณ์แบบ และก็อร่อยที่สุดด้วย ใครจะชนะได้ล่ะถ้าไม่ใช่ฉัน เร็วเข้า ฉันอยากกินแพนเค้ก ฉันคือปรมาจารย์ด้านแพนเค้ก ง่ายมากแค่จะใช้ไฟแรงที่สุด แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็เทแป้งลงไปอย่างระมัดระวัง มันสำคัญมากที่ต้องพลิกให้ตรงเวลานะ ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมต้องทำแพนเค้กชิ้นเล็กๆหลายอันด้วยอะในเมื่อเราสามารถทำชิ้นใหญ่ในครั้งเดียวได้เลยนะ นอกจากนี้แพนเค้กธรรมดายังน่าเบื่ออีกด้วย งั้นก็มาเพิ่มเยลลี่กันเถอะ เยี่ยมไปเลย โอ้เยลลี่ละลายอ่ะ โอ้ใช่ ใครจะรู้ล่ะ อ๋อช่างเถอะ งั้นมาทำแพนเค้กอันนี้กว่า ครั้งนี้ทำกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ล่ะ และยังไม่หมดนะ เรา sprinkle หลากสีลงไปด้วย ส่วนย่าจะเทน้ำเชื่อมเมเปิลราดลงบนแพนเค้กละ พวกเขาก็ทำได้ดีนะ แต่ฉันต้องไม่น้อยหน้าใคร ฉันรู้แล้ว เราต้องใส่นูเทลล่าลงในแป้ง และแป้งจะกลายเป็นรสช็อกโกแลตละ สิ่งที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากัน และฉันจะวางช็อกโกแลตไว้ตรงกลางแบบนี้บนกระทะ เยี่ยมเลย แล้วก็ผลเบอร์รี่ด้วยสำหรับการตกแต่งหน้าแพนเค้ก และฉันจะราดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ลงไปด้วยนะ วิเศษไปเลย เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ย่าทำด้วยความรักเลยนะ แพนเค้กที่ดีที่สุดในโลก เธอต้องชอบเหมือนฉันที่สุด เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลย เอยอะไรกันเนี่ย แพนเค้กของย่างั้นเหรอ อืม อร่อยจังเลย แล้วเชฟทำอะไรมานะ โอ้ เยี่ยมมาก แต่ยังไงก็ย่าก็ชนะ เย้